ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
มาดูการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วกันนะครับ นักเรียนครับ ร้อยแก้วคือ ถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นอย่างไพเราะ คำประพันธ์ที่เป็นร้อยแก้ว เช่น เรียงความ ข่าว สารคดี บทความนะครับ หลักการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว หนึ่ง เตรียมการอ่านก่อน ดังนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านสำรวจเรื่อง เพื่อหาคำยากที่ยังอ่านไม่ได้ หนึ่งจุดสอง ตรวจสอบการอ่านคำยากที่ไม่แน่ใจจากพจนานุกรม หนึ่งจุดสาม พิจารณาประเภทของเรื่องที่อ่านเพื่ออ่านให้ถูกต้องตามลักษณะของเรื่องนั้นๆ สอง อ่านออกเสียงคำให้ถูกต้องตามอักขระวิธี โดยเฉพาะตัวรอ และคำควบกล้ำ สาม อ่านเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง สี่ อ่านออกเสียงให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่อง ห้า อ่านเสียงชัดเจน ดังพอประมาณด้วยน้ำเสียงน่าฟัง การอ่านออกเสียงคำที่ใช้รอเรือ ลอลิง จะต้องออกเสียงให้ชัดเจน มิฉะนั้นจะทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไป เช่น รบ ต่อสู้ในทางศึก ลบ หมายถึงการทำให้หายไปด้วยอาการเช็ดหรือถูนะครับ
มาดูการอ่านคำที่มีอักษรควบกันนะครับ อักษรควบ คือ พยัญชนะที่ควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวน และมีเสียงกล้ำเป็นเสียงเดียวกัน หรือออกเสียงพร้อมกัน แบ่งเป็นสองประเภท ได้แก่ อักษรควบแท้ และอักษรควบไม่แท้ หนึ่ง อักษรควบแท้ คือ พยัญชนะที่ควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวน ผสมด้วยสระเดียวกัน และออกเสียงพร้อมกัน เช่น ขรุขระ คล่องแคล่ว สอง อักษรควบไม่แท้ คือ พยัญชนะที่ควบกับรอเรือ แต่ไม่ออกเสียงรอเรือ หรือเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงอื่น เช่น จริง อ่านว่าจริง จะไม่ออกเสียงรอเรือ สร้าง อ่านว่าสร้าง จะไม่ออกเสียงรอเรือ ทราบ อ่านว่าทราบ จะเปลี่ยนเสียงทอรอ เป็นเสียงซอ มาดูการอ่านคำที่มีอักษรนำกันนะครับ อักษรนำ คือ พยัญชนะต้นสองตัวที่ประสมสระเดียวกัน บางคำออกเสียงพยางค์เดียว ได้แก่ คำที่ใช้หอนำและอนำยอ บางคำออกเสียงสองพยางค์ ได้แก่ คำที่มีอักษรสูงนำอักษรเดี่ยว และคำที่มีอักษรกลางนำอักษรเดี่ยว ซึ่งคำเหล่านี้พยางค์แรกจะออกเสียงอะกึ่งเสียง เช่น หลากหลาย อ่านว่า หลาก หลาย สว่างไสว อ่านว่า สว่าง ไสว เอร็ดอร่อย อ่านว่า อเร็ดอร่อย
การอ่านออกเสียงคำประสม คำประสมคือคำที่เกิดจากการนำคำที่มีความหมายตั้งแต่สองคำขึ้นไป มารวมกันเป็นคำใหม่ การอ่านออกเสียงคำประสม ต้องอ่านออกเสียงทีละคำต่อเนื่องกัน และไม่ลากเสียงจากคำแรกเชื่อมกับคำหลัง เช่น รถยนต์ อ่านว่า รถ ยนต์ ไม่ใช่ รถ ถะ ยนต์ การบ้าน อ่านว่า การ บ้าน ไม่ใช่ การ ระ บ้าน ทรัพย์สิน อ่านว่า ทรัพย์ สิน ไม่ใช่ ทรัพย์ พระ สินนะครับ การอ่านเครื่องหมายวรรคตอนและอักษรย่อ นักเรียนครับ เครื่องหมายวรรคตอนคือ เครื่องหมายที่ใช้สำหรับเขียนกำกับคำหรือข้อความต่างๆ ทำให้คำหรือข้อความนั้นเด่นชัดขึ้น และอ่านได้ถูกต้องชัดเจน เครื่องหมายวรรคตอนที่ควรรู้จักมีดังนี้นะครับ
เครื่องหมายที่ปรากฏอยู่นี้นะคะ เรียกว่าไม้ยมกหรือยมก ใช้เขียนหลังคำหรือกลุ่มคำเพื่อให้อ่านซ้ำคำหรือกลุ่มคำข้างหน้า เช่นคำว่า ขำ แล้วตามด้วยไม้ยมก อ่านว่า ขำขำ แต่ละวันแล้วตามด้วยไม้ยมก อ่านว่า แต่ละวัน แต่ละวัน เครื่องหมายนี้เรียกว่า นคลิขิต หรือวงเล็บ ใช้เขียนกำกับข้อความที่ต้องการขยายความข้างหน้าให้ชัดเจนขึ้น ให้อ่านเครื่องหมายนี้ว่า วงเล็บเปิด วงเล็บปิด เช่น ฉันเกิดเดือนกุมภาพันธ์ แล้วมีข้อความในวงเล็บว่า เดือนเดียวกับพ่อของฉัน จะอ่านว่า ฉันเกิดเดือนกุมภาพันธ์ วงเล็บเปิด เดือนเดียวกับพ่อของฉัน วงเล็บปิด เครื่องหมายนี้เรียกว่า ไปยาน้อย ใช้เขียนละส่วนหลังของคำที่รู้จักกันทั่วไป เวลาอ่านต้องอ่านคำเต็ม เช่น กรุงเทพ ตามด้วยเครื่องหมายไปยันน้อย อ่านว่า กรุงเทพมหานคร โปรดเกล้า ตามด้วยเครื่องหมายไปยันน้อย อ่านว่า โปรดเกล้า โปรดกระหม่อม เครื่องหมายนี้เรียกว่าไปยานใหญ่ ใช้เขียนหลังคำหรือข้อความที่ยังไม่จบ ยังมีต่อไปอีก ถ้าเครื่องหมายนี้อยู่หลังข้อความให้อ่านว่า ละ หรือและอื่นๆ ถ้าอยู่ตรงกลางข้อความให้อ่านว่า ละถึง เช่น แม่ทำขนมหลายอย่าง มีตะโก้ ขนมชั้น ฝอยทอง แล้วตามด้วยเครื่องหมายไปยันใหญ่ อ่านว่า แม่ทำขนมหลายอย่าง มีตะโก้ ขนมชั้น ฝอยทอง ละ หรืออ่านว่า แม่ทำขนมหลายอย่าง มีตะโก้ ขนมชั้น ฝอยทอง และอื่นๆ พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว มีกอ แล้วตามด้วยเครื่องหมายไปยันใหญ่ ฮอ อ่านว่า พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว มีกอ ละถึงฮอ เครื่องหมายนี้เรียกว่าบุพสัญญา ใช้เขียนแทนคำหรือข้อความที่เหมือนกับคำหรือข้อความในบรรทัดบน ให้อ่านซ้ำคำหรือข้อความนั้น เช่น ข้อความบรรทัดแรกเขียนว่า สุริยันหมายถึงพระอาทิตย์ อ่านว่า สุริยันหมายถึงพระอาทิตย์ บรรทัดที่สองเขียนว่า จันทราตามด้วยเครื่องหมายบุพสัญญา พระจันทร์ อ่านว่า จันทราหมายถึงพระจันทร์ บรรทัดที่สาม ดารา ตามด้วยเครื่องหมายบุพสัญญา ดวงดาว อ่านว่า ดารา หมายถึง ดวงดาว นักเรียนมาดูการอ่านอักษรย่อกันนะครับ อักษรย่อคือคำที่ย่อให้สั้นลงโดยใช้เครื่องหมายมหัพภาค จะเขียนเป็นจุดเล็กๆตามที่ปรากฏนี้นะครับ ซึ่งจะใช้กำกับเพื่อให้การติดต่อสื่อสารรวดเร็วขึ้น การอ่านอักษรย่อต้องอ่านคำเต็ม เช่น จอ ตามด้วยเครื่องหมายมหัพภาค อ่านว่า จังหวัด พอ ตามด้วยเครื่องหมายมหัพภาค ส ตามด้วยเครื่องหมายมหัพภาค อ่านว่า พุทธศักราช มอก ตามด้วยเครื่องหมายมหัพภาค อ่านว่า มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ